เป็นยังไง อ่า เซตตีลังกากับบันนี้ <laughs> เซตตีลังกากับบันนี้แหละ เซตตีลังกาเจอสาวนอกบ้านเอาเรื่องแล้วเอา มันจะมันจะขึ้นแล้วเป็นลงมาเป็นลงมา ลงมามันจะขึ้นแล้วลงมา มา ใกล้ๆในนี้
สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่อง
พบกับในช่องพี่ทองน้องดาวเรืองกันนะครับ เอฟ ซี วันนี้ก็ได้พาพี่ทองมา เล่นกับจันเจ้านะ เออเสร็จภารกิจแล้วก็จะกลับบ้านกัน อ่ะเดี๋ยวจะให้แม่หน่อยเอาพี่ทองกลับบ้านจะเป็นยังไงครับแม่หน่อย
เอาล่ะเขาบอกขี่เอง
นาน บอบอบอนานแล้วไม่ได้ขึ้นนะไปไปไป
เนาะเขาสิไปน้ำคอยบัวล่ะ
บ่ไปก็แล้วแต่เจ้าแล้ว
เนาะ
เอาลุ้นดูครับ เอฟ ซี จะขึ้นพี่ทองได้หรือเปล่า นานแล้วนานแล้วเอา เอาเอา เอา เอา เออเออ ยังจำยังทำได้อยู่ทำได้ทองมา
มาละ
ไป เกาะมาทางพี่ ไป ไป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 กลับบ้านกลับบ้านแน
เอ่๊ะ เนาะจะไปหาเขายังบ่แม่นผู้สาวใด
เอฟ ซี วันนี้ปล่อยแม่แม่หน่อยนะ เอาพี่ทองกลับบ้านเองเลยดู ว่าแม่หน่อย ดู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 พี่ทองพาแวะข้างทางแล้วดูดู ดูดูจะไปถึงบ้านหรือเปล่า
ไป
หลังจากพี่ทองตกมันมาสองเดือนกว่าๆไม่ได้ขี่นะ วันนี้ครั้งแรกเลยครั้งแรกของแม่หน่อย ขี่พี่ทอง
ว่าจะให้กระปอมขี่เป็นคนแรกเอง
ฮะ
บอกว่าจะให้กระปอมเป็นคนขี่คนแรกเอง
เอาเดินไปวะจะมาหยุดทำไม
ไป เขาบอกไปเขาถามพ่อเขาก่อน
ต้องรอพ่อไปเลยพี่ทอง
ไปเร็ว ไปกระปูเขาแล้ว เขาป่า
จะเข้าป่าแล้วเด้ดิ
ไป
โอ้โห เป็นไงครับพี่ทอง อู้เดินเร็วมากเลย เอฟ ซี ดู
เร็ว
ก็คอยก็คอย คอยพี่ทองคอย เป็นจะได้ยังหน่อยขี่ง่ายกว่าเก่าขี่ยากกว่าเก่า
จักดอกมันค่าโซ
มันไม่เกี่ยวหรอก
เจ็บขา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอ้โหเดินเร็วมากเลยนะ
นี่ก็กลับบ้านจะฟ้องกับเฝ้ากันเหรอเนาะ
จะได้กลับบ้านดีใจจะได้กลับบ้านดีใจ เอา ไปลักบักนัดเขาเด้อ ไปลักบักนัดเขาเด้อ <laughs> เอาเอาเป็นยังไงครับ เอฟ ซี ดูโอ้โหท่าเดินท่าเดิน ยอดมากเลยจำเอาจำเอาเลยนะพี่ทอง
จำเอาจำเอาแล้วเห็นพอไปก่อนเนาะ
ดูแวะแวะพายหน่อยแวะข้างทางแล้ว นู่นนู่นแวะข้างทางกินหญ้า เติมพลังก่อน ดูตาชำเลืองชำเลืองมองเลยชำเลืองมองเห็นสาวเดินมานะ เอฟ ซี
เย้
มองเห็นสาวเดินมาโอ้โหเกาะไว้เนี่ยมันยังเยอะ
เย้ ที่ซื้อๆเนาะกับเป็นต่อไหม
เห็นสาวเดินมาจะรีบวิ่งจะรีบไปหาเลย
ไม่ต้องทักทายไม่ต้องทักทาย
ให้พันทักนี่
เขามีแฟนแล้ว
จักน้อยจักน้อยจักน้อยนี่พอมีแห้งเบิ้ง
มีเฟซอะไรมันเซฟอ่ะหัวยาววะ
เออเออเออ
ไปสิ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแล้วเจอสาวนอกบ้านแล้ว
โอ้
เป็นเรื่องเลยพี่ทองเป็นเรื่องเลยดูดูเจอสาวนอกบ้าน
โหไปสิเพิ่ง
เจอสาวนอกบ้านเอาเรื่องแล้วเอา
มันเต็มแรง
มันจะมันจะขึ้นแล้วเป็นลงมาเป็นลงมา ลงมามันจะขึ้นแล้วลงมา
ดาวเรื่องเจ้า
ฮะมันมาขึ้นนี่ดาวเรื่องนี่โอ้ ดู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 ตามเขาดูดูโอ
พอแล้วล่ะพอแล้วพอแล้วไปเอาในบ้านเฮาไป
้
โรงพยาบาลมันก็เซฟหรอก
น่าสงสารแท้พี่ทองเขาไม่ให้วะสาวอยู่ในบ้านทำไมไม่เอา
เขามีผู้เบาแล้วเขามีผู้เบาแล้ว
ฮะ ของเราในบ้านเรามีทำไมไม่เอามาสนใจ <laughs> ดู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 ไปแบบไม่สงสารพี่ทองเลยนะ วารินจำไว้เลยจำไว้เลย
เบิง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 สินำเข้าไปเบิงเบิง
เดี๋ยวจะตามเข้าไปอีกนะจะตามเข้าไปอีกนะ
มามามา
ไม่ต้องตามไปกลับบ้านกลับบ้านเออ ไปไปกลับบ้านเรากลับบ้านเรา
ไปไป
ไป โอ้ตอนนี้เราเดินผ่านโรงพี่แซมตกมันอยู่ครับ เอฟ ซี ดูพี่แซมจะมีอาการยังไงหรือเปล่า เมื่อมีช้างเดินผ่านนะ ทองไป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  โอ้โห เดินเร็วพี่ทองเดินเร็ว
ไปเร็ว
ดูดูพี่ ดูพี่แซมมีอาการยังไง โอ้โห
มาเร็ว
ก็ถือว่าไม่กระโดดใส่นะ โอ้โห อู้อู้ จะพาแม่หน่อยวิ่งแล้วจะพาแม่หน่อยวิ่งแล้วหนู แม่หน่อย แม่หน่อยทำหน้าทำตาเหมือนจะร้องไห้ <laughs> แวะสุดทางโอ้ขี่ช้างไหม มา แวะตลอดทางเลย ดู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 เอาเอาขโมยกินหญ้าเขาอีกแล้วแน่ทาง
เอ๊ะ
ขโมยกินหญ้าเขาอีกแล้วเออ ปะปะ เออ
แต่แต่มือก็จับ
อย่างนี้จะโทษช้างหรือว่าจะโทษคนขี่กันแน่
ไปเร็ว
ไปแล้ว เอาช้างไม่อยู่แล้วแม่หน่อย อู้อู้อู้มาแล้วมาแล้วดาวเรืองพี่ทองมาแล้ว ฮึบฮึบฮึบโอ้โหโอ้โหดูจะไปไหนโอ้โห ฮึบฮึบ
นี่
ฮึบ
นี่ เอ๊ะ
เป็นยังไงยายหน่อยเฮ้ยมันเป็นยังไงถึงสั่งช้างไม่ฟังนี่ฮะเป็นยังไง
บ่ได้ขี่โดนลำเลยบ่อยากเสือ
มันมาเกี่ยวกันบ่ มันเกี่ยวกันด้วยไหมนี่เกี่ยวกันด้วยไหมนี่ไม่ได้ขี่นาน เอาช้างไม่อยู่มันเกี่ยวกันไหมนี่
เกี่ยวละเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้รางวัลก่อนให้รางวัลก่อน ให้รางวัลย่าย่าย่าหอมทอง ถอยถอย ทองถอย ให้รางวัลย่าหอมทอง คนละมัดคนละมัดย่าหอมทองคนละมัดนะ
ได้ยาแล้วนั่นนานี่
ดาวเรืองได้ย่าก็หอบหนีเหมือนกัน ดู มาลุ้นตอนขึ้นแล้วมาลุ้นตอนลงอีกรอบหนึ่งว่าจะเป็นยังไง เซตตีลังกากับบันนี้ <laughs> เซตตีลังกากับบันนี้แหละ เซตตีลังกากับบันนี้แหละอึ๊บโอ้ เกือบแล้วเกือบแล้ว เอฟ ซี เกือบแล้วนะครับผม อืม
โอ้
แล้วคือเอาไปผูกบัน
ขาสั่น
ฮะ ใส่
เมื่อยแม่ เอามันสั่นอีหลี
ไปเห็นอย่างขาสั่นไปทำอะไร
โมโหว่ามันบ่ได้ขี่โดนไหมมัน
ไม่เกี่ยวเลยโอ้ก็แค่เดินขี่อยู่บนคอแล้วก็เดินดุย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 เฉยๆนี่
ไม่ได้ขี่นานขาสั่นเลย
ขนาดนั้นเลยบ่ ใช่ไหมพี่ทอง หรือแม่หน่อยกลัวพี่ทองก็ไม่รู้เด้อ เอฟ ซี ขาสั่นนี่ไม่ได้สั่นเพราะว่าเหนื่อยหรอกสั่นเพราะว่ากลัว
เย้
กลัวพี่ทองหรือเปล่าพี่ทองหายตกมันใหม่ใช่ไหมพี่ทอง เออนานแล้วไม่ได้ขี่เนาะ
ไม่ไหว
เอาเอา เอฟ ซี เอาแม่นสิได้ไปส่งโรงพยาบาลซะบ่เหรอฮะ
มันปวดขาอีหลีค่ะเมื่อย
แม่นบ่แม่นสิได้ไปส่งโรงพยาบาลซะบ่เหรอ เอฟ ซี
ตัดหญ้าได้บ่นี่
ตาย ตายตายตายหรือว่าหาเรื่องขี้เกียจอ่าหาเรื่องขี้เกียจไปตัดหญ้าแล้ว
สงสัย ได้เป็นเวียกผู้เดียวละบ่ฮู้เด้อค่ะนี่
อ่า หาเรื่องขี้เกียจไปตัดหญ้าแล้ว
โอ้
มีเรื่องแล้ว มาพี่ทองมาเข้าบ้าน
ให้รางวัลคนเก่ง
มามาใส่ตะขอค่อยดิ
แต่คอก็อยู่นู่นเด่น
โอ้ยมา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  มา
ถือให้เก็บก็เก็บอย่างเดียว
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
โอ้ครับสัน มันไม่แห้งยาง
โอ้ย
เออนี่แหละบ้านพี่ทอง
ยังไม่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย
มัวแต่ทำอะไร
มัวแต่ยุ่งยุ่งอยู่
มัวแต่เฝ้าพระอินทร์อยู่ใช่ไหม
ไม่ได้เขาเข้าไปอิน
นู่น
เออ
พี่ทองบอกว่า ทำไมจะไม่ใช่ว่าอย่างนั้น
ใครจะมีความสุขขนาดนั้นพี่ทอง
นู่น อะไรกลัวเด็กน้อย
กลัวนะดีแล้ว เป็นอะไรที่ดี
เห็นเด็กน้อยมาไม่รู้จะยกแขนยกขาไม่รู้จะหันไปทางไหน ขาก็ยาวๆอยู่ เออเสียบแห้งเนาะ เออ ไปบ้าน น้องดาวไปกินแต่อ้อย นู่น อย่าเพิ่งหาเรื่องอีกเด้อ
ก็มันพันกันไปเรื่อยเลย
โอ้ดูดู ทำเองแล้วก็บ่นเอง ถ้ากระปอมอยู่นี่ว่ากระปอมแล้วได้เนี่ย
สำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆจะคอยรักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ